What?
ก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2นะครับ ไม่คิดเลยว่าคลิปนี้จะได้เกิดขึ้นมาครับ ต้องขอขอบคุณเจ้าแซนด์วิชไม่ใช่นะ อันนี้คือเซนวิชบังโตนะครับ โอ้โห ผมทิ้งไว้นานดูว่า เจ้าแซนด์วิช เนี่ยครับทุกคนเซนวิชบังโต หอมมากเลยนะ โคตรหอมอ่ะ ดึงออกมา เนี่ยนะ เนื้อข้างใน ซอสเยิ้มเยิ้ม ปึ๊บ ตีสอง ตีสองครับทุกคน ซอสเยิ้มเยิ้ม อืม อืม ว้าว อืม อืม เฮ้ย อร่อย ไม่ตายสิกล้องไม่โฟกัสครับทุกคนลองไหม ชิ้นสุดท้ายกับเจ้าเซนวิชบังโต หอมมาก ผมไม่อยากให้มันหายไปเลย อืม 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 กลิ่นเนื้อมันชัดออกมามากเลย แล้วก็มีพริกเผา มีอะไรนะ ซอสแจ่ว รสชาติเหมือนลาบเลย แต่เป็นลาบที่อร่อย แซนด์วิชนี่เข้ากันมาก หอม ยังไงก็หอมนะ จะได้หายากไปหน่อย ผมหามันมาเป็นอาทิตย์ผมเพิ่งเจอแค่อันเดียว สมแล้วจริงที่เป็นบังโตกับเจ้าแซนด์วิช ใหม่ เซนวิชเนื้อจิ้มแจ่ว การกินเซนวิชที่ดีต้องเอาไปอบ อย่างที่บังโตพูดนะ ยิ่งให้พนักงานอบให้นะ แล้วกินนี่กรอบกรุบกรุบกรุบสุดยอดนะครับ เนื้อหอมมากเลย คำสุดท้ายกับเชลเซนวิช
Nice.
เอาเถอะ ต่อไปนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่นี่ไม่ใช่เนื้อบังโตนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อจากร้านข้างทางน่าจะชื่อโกลเด้งหรืออะไรสักอย่าง จริงคลิปนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยนะครับผมไม่เจอเซนวิชบังโต เดี๋ยวนะ อ๋อไม่เปิดอยู่ มาเดี๋ยวเราไปเตรียมจานกันเลยดีกว่าครับ เตรียมถ้วยเลยไป <coughs> และนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะครับ เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกเดี๋ยวเราแกะถุงกันก่อนนะ บอกเลยว่าตีสอง ไม่อ้วนได้ไงน้ำหนักขึ้นแล้วนี่ จาก95 กิโลไอ้94 กิโล ไป95 กิโลแล้วก็จะถึง100ในอีกไม่ช้า แล้วผมก็จะเป็นเบาหวานแล้วผมก็ต้องตัดขาแล้วผมก็ตาย โอ้น้ำซุปเริ่มไม่ร้อนแล้ว นี่น้ำซุปเข้มข้นซะเหลือเกิน อันนี้เป็น ไหนวะ โอ้โหกลิ่นเนื้อชัดมากเลยครับ ดูครับทุกคน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่ไม่ใช่สูตรบังโตนะสูตรใครก็ไม่รู้อยู่ข้างทาง ต่อไปนี่คือเส้นนะ โอ้ยเส้นนี่ยังร้อนอยู่เลยวะ แต่มันก็สู้เชลเซนวิชไม่ได้หรอก <coughs> ก็จะมีโอ้ยเอาลงกัน <coughs> ก็จะมี พริกกับน้ำส้มสายชูน้ำตาล เสียอย่างเดียวไม่มีถั่ว หรือมีวะ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเขาไม่กินใส่ถั่วกันเหรอวะ มาเรามาลองกันดีกว่านะครับ ตึงตึง โห ดูเส้นนะครับทุกคน มันยังเป็นก้อนอยู่คีบไม่ขึ้นเลยครับนี่ โอ้ย คีบไม่ขึ้นเลยครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะให้มันอมน้ำไปก่อนแล้วมันจะได้อืด กินอย่างนี้ไม่แซ่บแน่ๆเลย แต่ลองลูกชิ้นเนื้อก่อนไหม ว้าวนี่คือลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเนื้อเข้มข้นดี แต่มันออกไปทางแหนมอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เบสน้ำซุปเค็มๆเราต้องเติมความเผ็ด ขออภัยนะในการที่ใช้เสียงนะตอนนี้ ที่แบบว่าเสียงอาจจะดูอ่อยๆนิดไม่ใช่อะไรหรอกง่วง ใส่หมดเลยดีกว่า บังโตติดหวานนะครับทุกคน <laughs> โอ้หวาน ไม่หวานได้ไงน้ำตาล นี่คือน้ำส้ม ใส่นิดเดียวพอโอ้ย นิดเดียวพอแล้วก็คนคนคูเรียคูเรียเข้ากันครับทุกคน โอเคเข้ากันแล้ว <coughs> มาเลยเดี๋ยวปิดพัดลมกัน มาเลยครับกับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับ อร่อยอร่อย โหน่าผิดหวังซะเหลือเกิน เหมือนว่าก๋วยเตี๋ยวมันจะไม่กรอบ หรือเราจะเอาเส้นมันไปเวฟดีไม่ได้ไม่ได้ นี่ครับก๋วยเตี๋ยว ลืมไป คนอยากดูเรากิน ไม่ได้อยากดูเราก้ม เนื้อ อันนี้คือผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวมา เฮ้ยเปื่อยมาก น้ำดีกว่า ลืมไปน้ำยังไม่แช่ เอามากินต่อกินหมดทีเดียวเลยดีกว่า ซดน้ำ ส่วนตัวผมว่า น้ำยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่ สงสัยมันโดนเชลแซนด์วิชกบไปแล้ว
ไม่แบตหมดครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไอคลิปที่แล้วไอไก่ KFC ตอนนี้ก็ทะลุไปที่ 700 กว่าวิวแล้วนะครับ แล้วก็คลิปใหม่ก็ลงไปแล้วนะครับ เรื่องเมนูนี้เกี่ยวกับเห็ดนะ ก็อย่างตอนนี้ยังไม่ทะลุ 100 ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Sakura Time ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับว่าไปซื้อเชลแซนด์วิชได้ที่ 7-Eleven นะครับ